พอร์ตคุณเทรดได้แต่ใจคุณเทรดไม่ไหว ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอีกแง่มุมหนึ่งของการเทรดนะครับผมว่าปัญหาบางทีมันไม่ได้อยู่ที่กราฟหรือระบบแต่มันอยู่ที่ใจของเทรดเดอร์คนนั้นๆล้วนๆเลยนะครับผมก็ต้องเกริ่นก่อนว่าผมได้ไปเห็นระบบหนึ่งมา ซึ่งเป็นระบบที่ดูดีมาก คือมี win rate ถึง 60% RR 1:2 และ Backtest โหดมากนะครับผม แต่พอเทรดจริงเทรดเดอร์คนนั้นกลับล้างพอร์ตภายในไม่กี่วันทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นมาว่านั่นเป็นเพราะระบบมันไม่ดี หรือว่าเป็นเพราะใจของเทรดเดอร์คนนั้นกันแน่ วันนี้ผมจึงอยากจะมาพูดในหัวข้อนี้นะครับผมก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับผมอยากจะมาพูดถึงในประเด็นว่าระบบเทรดไม่ได้การันตีว่าคุณจะอยู่รอด หัวข้อนี้มันเข้ามาในหัวผม ตั้งแต่ตอนที่ผมไล่ดูฟีดไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok คอนเทนต์โดยส่วนมากซึ่งเกี่ยวกับเทรดนะครับผมมันจะเป็นการโชว์ระบบและกำไรเป็นส่วนใหญ่นั่นแสดงให้เห็นว่าคนเราส่วนมากนะครับในปัจจุบันให้ความสำคัญกับระบบเยอะมาก แต่ผมอยากที่ดีมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมถ้าใจของคุณยังทนกับความจริงของตลาดไม่ได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ระบบบอกให้รอเข้าตอนราคาวิ่งเข้าโซน แต่คุณเปิดกราฟแล้วทนเฉยไม่ได้ รีบเข้า คุณได้กำไร 3 ไม้ติดใจพองนะครับผมลืมทุกกฎกลายเป็นการ overtrade หรือคุณแพ้ 2 ไม้ติดทำให้ใจหดยกเลิกระบบทันทีเปลี่ยนแนว เปลี่ยนหาระบบใหม่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมทุกตัวอย่างทั้ง 3 ตัวอย่างที่ผมยกมานี้ ไม่ได้เกี่ยวกับระบบไม่ดีหรือว่าแผนการไม่ดีเลยนะครับผมทั้ง 3 ตัวอย่างนี้โชว์ให้เห็นว่าจิตใจของเรามีผลต่อการเทรดมากกว่าระบบทนเฉยไม่ได้รีบเข้า พอชนะเยอะๆก็ใจพองลืมทุกกฎนะครับผมไม่เทรดตามแผนที่เคยมีสุดท้ายกลายเป็นการ overtrade ก็นำพาไปสู่การล้างพอร์ตในที่สุด หรือคุณแพ้ติดกันหลายรอบทำให้คุณใจหดนะครับผมไม่เชื่อมั่นในแผนนั้น ยกเลิกระบบทันทีเปลี่ยนแนวเปลี่ยนไปหาระบบใหม่ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเลยนะคุณแพ้2ไม้นี้ติดไม่ได้บอกว่าคุณจะแพ้ไปตลอดนะผมไม่ได้บ่งบอกว่าระบบนั้นใช้การไม่ได้ สรุปง่ายๆก็คือพอร์ตนะครับผมสามารถเทรดได้แต่ใจของคุณยังไม่นิ่งพอที่จะทำตามระบบนั้นๆ แค่นั้นเองนะครับผม section ที่ 2 ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องว่าเทรดคือเรื่องของการตัดสินใจภายใต้แรงกดดัน อันนี้อาจจะออกแนวจิตวิทยานิดๆ ผมกล้าพูดเลยว่าการเทรดนั้นมันไม่เหมือนกับตอนที่เราซ้อมนะครับผมเวลาเราซ้อมในพอร์ต demo หรืออะไรก็ตามที่ไม่มีเงินจริง เราจะไม่มีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องเลย แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีเรื่องของเงินจริงเข้ามาเมื่อไหร่ทุกการตัดสินใจมันจะเปลี่ยนไปทันที นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมถ้าโดน SL คุณก็อาจจะเริ่มโทษตัวเอง โทษกราฟ ลืม Big Picture หรือลืมภาพรวมของเกมการเทรดไปเลยนะครับผม หรือถ้าบวกคุณก็อาจจะหลงระเริงคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว เปลี่ยนวิธีเทรดอาจจะกลายเป็น overtrade ในที่สุดนะครับผม ซึ่งนี่ครับคือตัวอย่างง่ายๆเลยของคำที่ว่าใจไม่ไหวต่อความผันผวนของอารมณ์ในตลาด มาถึง section ที่ 3 แล้วนะครับผม section สุดท้ายแล้วคือ วิธีการฝึกใจให้เทรดรอด โดย 4 ข้อนี้ผมก็ได้ list มาแล้วนะครับผม เป็นแนวทางที่สามารถจับต้องได้จริง ข้อที่1นะผมจำไว้ว่ากำไรไม่ใช่เป้าหมาย การอยู่รอดคือเป้าหมายที่แท้จริงอ่ะหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องบวกเยอะนะผม แค่คุณไม่พังคุณก็ชนะ 90% ของตลาดแล้ว สร้างระบบแล้วทำตามจนเบื่อ ตรงนี้หมายความว่ายังไง ถ้าคุณยังรู้สึกตื่นเต้นกับการเข้าออเดอร์อยู่นั่นแสดงให้เห็นว่าคุณยังไม่มีความเป็นมืออาชีพพอนะครับผม คนที่เขาเทรดมานานแล้วเขาจะเปิดออเดอร์แบบนิ่งมากนะครับผมก็จะทำตามแผนได้ทุกวันกำไรเขาก็นิ่ง ขาดทุนเขาก็นิ่ง จนมันเหมือนกับว่าเขาเทรดด้วยความเบื่อ บันทึกอารมณ์ทุกครั้งหลังเทรด อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนแล้วเรื่องการจดบันทึกย้อนหลัง ซึ่งจำเป็นมากๆนะครับผม แต่ผมอยากให้เพิ่มจากการเขียนแค่ครั้งนี้คุณแพ้หรือคุณชนะ เพิ่มเป็นว่าคุณรู้สึกยังไงกับเทรดนั้นๆนะครับผม และในเทรดนั้นๆ คุณได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือเปล่า อยากให้ลอง list อย่างนี้มาด้วยนะ ข้อสุดท้ายลด expectation และเพิ่ม consistency หมายความว่ายังไง หมายความว่าให้คุณลองเปลี่ยนเป้าจากเดือนนี้เราจะทำกำไรได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ ผมเห็นเทรดเดอร์หลายคนนะผมชอบตั้งเป้าหมาย ประมาณว่าต้องการจะทำกำไร 1,000 บาทภายใน 1 อาทิตย์ หรือภายในเดือนนี้ฉันต้องทำกำไรให้ได้ 10,000 บาทเป็นต้นนะผม ซึ่งผมอยากให้ลองเปลี่ยนเป็นแค่ วันนี้เราทำตามระบบให้ได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะผม ไม่จำเป็นต้องไป expect ถึงกำไรขนาดนั้น แค่คุณมีความสม่ำเสมอ และสามารถทำตามแผนได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว สรุปท้ายคลิปแล้วนะครับผม ฝึกใจให้นิ่งพอกับความผันผวนของโลกจริง กราฟไม่ได้จะฆ่าคุณหรือทำร้ายคุณเลยนะครับผม แต่ใจคุณต่างหากนะครับผมที่ทำลายตัวคุณเอง ผมแนะนำนะครับให้ทุกคนลองหยุดมองหาระบบใหม่ๆ และเปลี่ยนไปฝึกใจให้นิ่งพอกับความผันผวนของโลกจริงนะผมกับตลาดจริง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผม ทุกระบบสามารถใช้การได้ทำกำไรได้ คุณแค่ต้องยึดมั่นในระบบฝึกใจของตัวเองให้นิ่งพอนะผม ก็ถ้าทุกคนชอบเนื้อหาแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่ดูจนจบ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่กำลังเทรดอยู่เทรดอย่างมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ